ครับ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 อ่ะ
ค่ะ อะไรนะคะ
ตุ๊ด
เป็น เราเป็นผู้หญิง
พี่ถึงคือพี่ชายผมหน่อย
ฮะ
พี่เป็นกระตุ๊ดแน่พี่เป็นกระเทยอ่ะ
เราเป็นผู้ชายเฮ้ยเราเป็นกระเทยเฮ้ยเราเป็นผู้หญิง
ทำไมผมมันเหมือนผู้ชายมากเลยนะ
โอ้ยว่าไป
เขาเป็นผู้หญิง
เสียงออกจะสวย เสียงออกจะสวย
ตุ๊ดก็เป็นกระตุ๊ดอ่ะ
อย่าด่าเราได้ไหมอ่ะ
โอเคโอเคโอเคเรา
เธอเสียใจนะเธอ
โอ้โห เติมมาได้น่ะ
ได้ เอาเท่าไหร่ว่ามา เอากี่เพชร
เงียบ
หนูคนไหนพูดเนี่ย
เขาเงียบไปแล้วครับ
อ๋อเหรอ เราไม่ใช่กระเทย เราไม่ใช่กระเทยนะ โอเคเนาะ เราเป็นผู้หญิงนะเธอ
โอ้ยจริงดิ
จริง ไม่เชื่อเราเหรอ เสียงเรามันตอแหลตอแหลตรงไหนอะ ที่เสียงเป็นแบบเนี้ยเราเป็นหวัด อะไรอะน้ำมูกแบบเต็มจมูกเลยเนี่ย
โอ้โห
อ่าฮะ
น่าเชื่อมากเลย
ใช่แล้วค่ะ
สงสัยน้ำมะนาวต้องเข้าแล้วแหละ
ทำไมต้องน้ำมะนาวอะน้ำมะกรูดไม่ได้หรอ ขอน้ำขิงสักถ้วยหนึ่งก็ดี
เออ
ใช่ไหมครับ ไอ้ประหยัดอีกแล้ว
เอาดีๆแล้วไม่กวนตีนแล้วอะ จะดันแรงกันเหรอ
ใช่
เราไม่พร้อมมันอะ
อะไรนะ
เราไม่พร้อมอะตอนนี้อะนาย
ไม่พอก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเล่น โอเคป่ะ
โอเค
เออ
ต่อไปแล้วนะนาย
ไปเลยไปเลยไปเลย
โชคดีนะ